การนี้หน่อยเป็นไงบ้าง character ตัวเอง
โอเคครับก็ Don't Sleep นะครับรับบทเป็นไทยนะครับใช่ก็ character เป็น คนที่ อดหลับอดนอนมาประมาณสามอาทิตย์อะไรประมาณนี้ใช่แล้วก็เหมือนในเรื่องอะเวลาคนอดหลับอดนอนแบบไม่ได้นอนมันจะมีแบบเอฟเฟกต์ต่างๆอย่างเช่นเห็นภาพหลอน เป็นบ้าอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่มีสติไม่มีสมาธิอะไรเงี้ยก็คือ ก็คือจริงๆ character ตัวไทยอ่ะมันท้าทายมากเพราะว่าเราไม่เคยรับบทอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ ท้าทายมากจริงๆครับก็ฝากทุกคนด้วยฝากทุกคนไปดูด้วยครับ
เป็นพระเอกหนังผีมาตลอดเลย เป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
เป็นพระเอกหนังผีมาตลอดเลยมาเล่นพี่นาคแล้วก็มาเล่นเรื่องนี้
ใช่คือผมงงมากคือแต่ละเรื่องคือเป็นผีหมดเลยแล้วก็อย่างพี่เจเตียเลยก็คืออยู่ในวัด คือผมว่าดวงน่าจะผูก
อ่า
กับวัดอะไรเงี้ยกับศาสนาครับผมว่า
ทำไมอ่านบทแล้วเนี่ยตัดสินใจอยากเล่นเรื่องนี้ครับ
ผมรู้สึกว่าผมอ่ะอยากรับบทที่อะไรที่มันท้าทายท้าทายอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่านบทเสร็จปุ๊บเห็น character แล้วว่าไทยเป็นใครมาจากไหน character เป็นไงผมก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้มันท้าทายดีเราอยากลองเล่นเราอยากเล่นบทนี้ก็เลยรับเลยครับใช่
ตัวเองเป็นคนกลัวผีไหม
กลัวไหมเหรอผมผมว่าผม ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้กลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ ให้เลือกได้ก็ไม่เจอดีกว่าใช่ครับแต่ก็แบบไม่ไม่ไม่ได้กลัวขนาดนั้นใช่
ไม่กลัวแต่ไม่อยาก
แต่
ใช่เออ
แต่ตั้งแต่เล่นมาเคยเจอไหม
เคยเจอ ภาคหนึ่งอย่างเดียวพี่นาคพี่นาคภาคหนึ่งภาคแรกแล้วก็ไม่เจออีกเลยใช่ครับ
เรื่องนี้ล่ะ
เรื่องนี้ผมไม่เจอนะ ใช่แต่แต่เห็นพี่พี่บอนนี่อะไรเจออยู่
ว่าโชคดี
ใช่ครับ
อยากเจอไหมเรื่องนี้
ไม่เอาดีกว่าครับ <laughs>
โอเคอ่ะผลงานเลย
อ่ะได้ข่าวว่าปล่อยเพลงมาใหม่เมื่อวันที่
โอ้สุดยอดอุ้ยไหนสำนักข่าวอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวดู <laughs> โอเคครับก็เพิ่งปล่อยเพลงครับวันที่ ยี่สิบห้าโอเคโอเคเพิ่งเพิ่งเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะครับวันที่ยี่สิบห้านะชื่อเพลงว่าโอลาล่านะครับก็เป็นเพลงแนวเรกเกตอนนะครับเป็นเพลงแนว Spanish นะครับใช่ก็คือ ได้รับอ่า inspiration มาจากการไปสเปนนะครับแล้วก็ได้ยินเพลงต่างๆในสเปนก็คือจะเป็น feel reggaeton feel dance ของสเปนอะไรเงี้ยใช่ ถ้าเอาเทียบกับไทยก็ feel สามช่าประเทศไทยอะไรประมาณนี้ใช่ครับก็ โอลาล่าแล้วเป็นเพลงแนวเรกเกตอนนะครับใช่ เกี่ยวกับความรักนะครับใช่แบบเจอสาวคนหนึ่งแล้วก็เฮ้ย เราชอบเขาเราอยากจีบเขาอะไรเงี้ยใช่ก็จะเล่าเล่าในมุมมอง เวลาเราจีบใครสักคนหนึ่งเลยครับใช่แล้วก็เพลงนี้นะครับได้ดึงอืม
เป็นจะได้กับใคร
Yellow Skirt นะครับตอนนี้อยู่ไหนแล้วไม่รู้นะครับใช่ Yellow Skirt มาแจมด้วยครับ
มาจากชีวิตตัวเองหรือเปล่า
มาจากชีวิตตัวเองหรือเปล่าเหรอ
ที่ไปจีบสาว
อ่าไม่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 ครับอันนี้คือ Yellow เล่าให้ฟัง Yellow เล่าให้ฟังใช่ครับใช่
ไม่มีไม่มีจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยไม่มีเลย
เออ
ไม่มีครับไม่มีผมไม่ไม่ไม่จีบอยู่แล้วใช่ครับ <laughs> ใช่ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วก็เอิ่มมี challenge ใน TikTok ด้วยนะครับก็ฝากทุกคนไปเต้นกันได้ไปเล่นกันได้ครับผม
เต้นหน่อย สอนหน่อย อ่ะสอนท่าเต้นหน่อย
ผมเต้นไม่เป็นเหมือนกันครับ
หวังกี่ร้อยล้านวิว
อุ้ยเอาจริงถ้าหวังเลยนะ ร้อยล้านแหละอะ
ค่ะ
แต่มัน ยากนะแต่ถ้าให้เราหวังเราก็ต้องหวังสูงๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็ร้อยล้านอะไรครับใช่
ถ้าถึงจะมีอะไรไหม แฟนๆไหม
โอ้ยถ้าถึงทำไงดีเลยเหรอ
วิ่งแก๊ส
ก็คือถ้าถึงนะทุกคนอยากได้อะไรบอกเลยผมทำให้ได้หมดเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวได้คงได้ถึงแน่เลย
ต้องทวิตต้องทวิตแล้วค่ะต้องทวิตแล้วค่ะ
ได้เลย ก็ร้อยล้านครับทุกคนฝากด้วยครับ
อ่ะอยากให้ฝากผลงานหนังกับอะไร
อ่ะได้ข่าวว่าเดือนหน้าวันเกิดแล้วจะมีจัดการวันเกิดด้วยเป็นยังไงชวนแฟนๆมาเลยลูก
โอ้ใช่อ่าเดือนหน้านะครับมีอ่าเป็นวันเกิดนะครับใช่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็แฟนๆนะครับมีจัดอ่าเป็นงานวันเกิดอะไรเงี้ยใช่ก็มีกิจกรรมในนั้นแล้วก็มีพวกอ่า จับมือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่ก็ก็ก็ไปเจอกันได้นะครับก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดก็ ทางชาลาออฟเลยครับทวิตแล้วก็ ไอ จี นะครับชัวร์
มีเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมอ่ะ
มีเซอร์ไพรส์ไหมมีแน่นอนมีแน่นอนตอนนี้กำลัง
spoil ได้เปล่า spoil ได้ปะ
ยังไม่ได้เลยกันเพราะว่าตอนนี้กำลังคุยคุยกันอยู่ใช่ใช่ว่าเซอร์ไพรส์ได้ถึงขนาดไหนอะไรประมาณนี้ใช่
กี่ขวบแล้ว
พฤศจินี้ยี่สิบครับยี่สิบ
อยากทำอะไรพิเศษพิเศษในวันเกิดบ้าง
อยากทำอะไรพิเศษพิเศษเหรอ อยากทำเพลงนะครับแต่มันก็ไม่ได้พิเศษหรอกอยากทำ อี พี อะไรเงี้ยใช่ตอนนี้กำลังมี plan ทำ อี พี อยู่ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่
แล้วตั้งแผนตัวเองยังไงบ้างกับการก้าว
วางแผน เอ่อก็จะตั้งใจทำเพลงนะครับให้เพลงร้อยล้านพันล้านนะครับแล้วก็ ทำเพลงเรื่อยๆครับแล้วก็ตั้งใจทำงานในวงการครับตั้งใจเล่นหนังครับแล้วก็ acting ครับ อุ้ยน่ารักจะด่าเด็กดีจะด่า
ย้อน ย้อนถามอีกนิดนึงได้ไหมที่หน้าค่าต่อไปทีมตรงว่าเราจะต้องเป็นตัวเด่นยังไงบ้างตอนนี้คุยบทไว้ยังไงบ้าง
ตอนนี้คุยบทยังไงบ้างใช่ไหมเอ่อ จริงๆพี่ไม้อ่ะได้ได้ได้เกริ่นบทมานิดนึงแล้วอะไรเงี้ยใช่ แล้วผมคิดว่าภาคห้าน่าสนใจมากแต่ผมไม่สามารถเล่าได้เพราะว่ามันจะเป็นการ spoil ไปนิดนึงใช่ ใช่ครับแล้วทุกคนน่าจะตื่นเต้นกับผีตัวใหม่อะไรเงี้ยใช่เพราะว่าผมแอบรู้มานิดนึงละ
อ่า
ใช่ครับ
จะจะผูกขาดภาคต่อไปด้วยไหมเนี่ย
พี่น่าน่าจะจบประมาณภาคที่เจ็ดสิบแปดอะไรเงี้ยครับใช่
เรื่องอ่ะ
ครับผม
ฝากผลงานทุกอย่างในปีนี้หน่อยครับ
โอเคครับก็ฝากนะครับทุกคนอ่า Don't Sleep นะมึงนอนมึงตายนะครับสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับรับรองว่าเป็นหนังผีแนวใหม่ที่ทุกคนยังไม่เคยรับชมแน่นอนเพราะว่าผมรู้สึกว่า Don't Sleep แบบเป็นหนังผีแนว feel feel นอกมาก ด้วยมุมกล้องด้วยเนื้อเรื่องด้วยการตัดต่ออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าที่ไทยยังยังไม่เคยมีหนังผีแนวนี้มาก่อนอะไรเงี้ยผมก็ฝากทุกคนด้วยครับ Don't Sleep แล้วก็ฝากเพลงใหม่นะครับเพิ่งปล่อยไปโอลาล่านะครับรับรองว่า dance กระจายแน่นอนครับผม
โอเค
ครับ
อ่าเก็บที่สุด
ได้เลยครับครับ
บ๊ายบายได้นะไปช่องอะไรบ้างแต่ก่อนดูกันไป